ตัวแล้ว realme Narzo 60x สมาร์ทโฟน 5G ราคาประหยัด ใช้ชิป Dimensity 6100 Plus กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล มีชาร์จไว 33 วัตต์ ในราคาเริ่มต้น 5,000 หน่อยๆ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทาง realme ประเทศอินเดีย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน realme Narzo 60 และ 60 Pro ไปแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัวรุ่นใหม่ในซีรีส์นี้ออกมาเพิ่มเติมในชื่อ realme Narzo 60x ครับ โดย realme Narzo 60x มีสเปคที่อยู่กึ่งกลางระหว่างรุ่นธรรมดากับรุ่น Pro โดยจะใช้ชิปเซ็ต Dimensity 6100 Plus ที่รองรับ 5G พร้อมระบบปฏิบัติการ realme UI 4.0 บนพื้นฐานของ Android 13 ความจุภายในให้มาที่ 118 กิก โดยมีแรมให้เลือก 2 ขนาดคือ แรม 4 กิกกับแรม 6 กิก realme Narzo 60x มีหน้าจอแสดงผล LCD ขนาด 6.72 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus มีค่า refresh rate 120 Hz ความสว่างสูงสุด 680 นิต ให้กล้องหลัง 2 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเป็นแบบเจาะรู ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือที่ด้านข้างของตัวเครื่อง มีได้ทั้งหมด2สีคือ สีดำและสีเขียว โดยสีเขียว Stellar Green จะเป็นสีไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยครับ ซึ่งใช้กระบวนการผลิตแบบพิเศษ Crystal Sand เพื่อเกิดเอฟเฟกต์แสงสะท้อนระยิบระยับ คล้ายหมู่ดาว และเคลือบผิวแบบไล่เฉดสี 8 ชั้น โดย realme ระบุว่าได้แรงบันดาลใจมาจากความยิ่งใหญ่และลึกลับของจักรวาล ส่วนลวดลายรูปตัว X สื่อถึงเส้นทางแห่งการสำรวจ และการค้นพบสิ่งใหม่ ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 33 วัตต์ สามารถชาร์จได้ 50% ภายใน 29 นาที เรียกได้ว่าเป็นการรีแบรนด์มาจาก realme 11X แต่มีการปรับปรุงสเปคของกล้องหน้าเป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่ที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล โดย realme Narzo 60x จะวางจำหน่ายที่ประเทศอินเดียตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับ โดยมีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม 4 กิก รอม 118 กิก มีราคาอยู่ที่ 12,999 รูปี หรือประมาณ 5,500 บาท และรุ่นแรม 6 กิก รอม 118 กิก มีราคาอยู่ที่ 14,999 รูปี หรือประมาณ 6,400 บาท ส่วนในบ้านเราอาจจะมีวางจำหน่ายแบบออนไลน์ภายหลังนะครับ